โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะครับผมก็คือตอนนี้บอกได้เลยว่าคนก็มาแบบท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับหลายคนนะครับ มีสาวน่ารักน่ารักด้วยนะ น้องแววเธอจะไปซื้ออะไร
ซื้อไปดูเสื้อให้เด็กชื่อกระปัง แล้วก็ไปดูของเล่นให้เด็กชื่อกระปัง
เออ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน ว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า วันนี้วันวันนี้วันเสาร์นะคนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแล้วก็เทศกาล น้องแวว เราจะเดินไกลไหมนี่
มาเขาจะหอดพุ่นแล้วผม
สุดๆเลยใช่ไหมโอ้
<laughs> หิวกลับมา
โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอะไรเหมือน เอ่อโรงแรมหรือเปล่า
ที่พัก
ที่พักโรงแรม
ถ้าเดินเหนื่อยแล้วเธอก็เดิน
จ้ามาซอยย่านะค่ะ
แม่ขายยังนะแม่นี่แม่
ฮะ
ขายยังครับ
ขายหมูยอจ้าลูกมาชิม
โอ้หมูยอครับยังนี่
โอ้ยอร่อยอร่อยจ้าลูกอ่าชิม้ชิมชิมชิมอร่อยดีลูก
โอ <laughs> ขอบคุณครับครับ
จ้าอร่อยแซ่บแซ่บนี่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 เห็นบ่เนื้อหลายหลายจ้า
ครับได้เดินมาครับ ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ โอ้เห็นไหมหมอซึ่งเสื้อมาสื่อ
ถือยืมมาเลย
หมอซึ่ง
รถมา
เอาหม้อตึงแบบใหญ่ๆอ่ะ
แต่เบิ่งหมอยังไงนะไม่มีราคาติดอยู่เดี๋ยวขอไปเบิ่งก่อน
แบก ใส่บาเมื่อโหลด
เอาบ่เฮาก็ต้องมีโอกาสมาอีกอยู่เทื่อนึง
<laughs> แบกใส่บาเมื่อโหลดพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกระทะ อร่อยยี่สิบครับขอบคุณนะครับ
บอก สนใจแต่อันใหญ่ ถ้าเอาเมื่อบ่ได้เทื่อใหญ่
ตลาดอินโดจีนถ้าเกิดซื้อไม่รู้จะเอากลับยังไงเพราะว่า ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ <laughs> เรามาเที่ยว โอ้ทุกคนดูผู้สาวสวยมาก น่ารักสุดยอดใช่ไหมนักแวว น่ารักไหมล่ะเออ
เด็กน้อยช่วงนี้ซัมพ่อบ่ค่อยเห็นเด็กน้อยปานใด
โอ้อันนี้ มีร้านกับข้าวด้วยนะครับ
ร้านที่เราเคยไปกินไง
ใช่โอ้คนเยอะมากเลยครับผม โอ้ ร้านนี้ก็ถือลุ่มปะ ของฝากขนมเยอะแยะเลยครับผมเนี่ยก็ตุ๊กแก
ตุ๊กแกปลอม
เจ้าบาททันสี่สิบเก้า
เออ
เพื่อนเห็นห่างกำไรเพื่อนเด้ กวนน้องแววเจอร้านกำไร อยากได้วะสัน นี่เด้ อาเก้าบาท
ทางก็มี
โอ้ของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
นี่นี่ใกล้หน่อยที่มันไปบ่ได้นะ
โอ้นึกว่าเสียงแมงจีรีดทั้งใด โอ้
ว้าวของฝากเยอะแยะเลยจะไปกินเกาลัดดีกว่าเว้ย
เกาลัดอีกละ
อืม เกาลัดตรงนี้ในซอก
มาอย่างไรก็ถือแต่เกาลัดเลยเราไห้นั่น
ซื้อไปเลย
<laughs> สุราไห ภายในข้อเมื่อโหลดปกติมาทุกครั้งเราจะจอดรถไว้ตรงวัดตรงนี้นะครับผม แต่
ร้านนี้
เออ
ร้านนี้ใหญ่ดีเลย
ครั้งนี้เราไปจอดอยู่ไกลๆนู่น โอ้ใส่กรอกเป็นจะเสียบเลย ครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาซื้ออะไรไปฝาก ดี ที่ตลาดอินโดจีนนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะทุกคนเออมองจากนี้ก็เห็นเลยนี่ทุกคน โอ้ตอนนี้เราสามารถมองเห็นฝั่งประเทศลาวได้เลยนะนี่ เห็นไหม วิวโคตรสวยครับทุกคนนี่ดู สุดยอดมากครับ สวยงามประการตาเนี่ย ตรงนี้เขาน่าจะทำเป็นถนนนะเนี่ยเส้นนี้ น่าจะทำเป็นถนน สวยมากแต่ร้อนแดดมากอุ้ยมองไปตรงนี้เห็น เนินทรายด้วยทุกคน อู้ น้ำลดเยอะมากเลย ทางนั้นก็จะเป็นสะพานไทยลาวทางนู้น โห ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะไปเที่ยวฝั่งลาวอยู่ทุกคนเดี๋ยวรอให้มีโอกาสก่อนนะ เนี่ยสุดยอดมากเลยครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันที่ไร่พานทองนะครับหลังจากนี้ไว้เจอกันครับผม